ม็อบสแตนเลสนี่ทุกคนดูนี่ที่บ้านทุกคนเนี่ยเห็นอยู่ใช่ไหมว่าส่วนใหญ่จะใช้ พลาสติกหรือไม่ก็เป็น งานสแตนเลสใช่ไหมคะนี่แต่วันนี้นะอันนี้ตัวนี้นะเพิ่งได้มาใหม่ตัวนี้จะเป็นงานสแตนเลสทั้งใบค่ะ รุ่นนี้นะใช้งานง่ายมากฟังก์ชันครบไม่ว่าจะเป็นตัวมันจะมีหูหิ้วนะตรงนี้ ตะกร้าล้างได้ แล้วมีช่องปล่อยน้ำทิ้งตรงนี้มีล้อลากระบบการทำงานรุ่นพวกนี้นะใช้งานง่ายๆคือตัวถังเนี่ยนอกจากทำเป็นงานสแตนเลสแล้วระบบของตัวถังเนี่ยมี2ระบบ มีตัวปั่นตรงนี้ปั่นแห้งกับปั่นเปียกวิธีการใช้งานรุ่นนี้ใช้งานง่ายมากๆตรงนี้นะนี่ ตรงนี้ปั่นแห้ง ตรงนี้ปั่นเปียก วัสดุอ่ะมันเป็นสแตนเลส ไม่ว่าจะเป็นตัวหัว ตัวด้าม หรือว่าตัวถัง เพราะฉะนั้นเวลาการเก็บรักษาเนี่ยมันเก็บรักษาง่าย ไม่ต้องแบบดูแลอะไรยากแค่แบบเช็ดล้างทำความสะอาด ทำไมหรอ